รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ค่ะ
สวัสดีครับคุณเผ่าภูมิฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสรยุทธคุณไบรท์ครับ
ค่ะ
คุณเผ่าภูมิรัฐมนตรีช่วยคลังเผ่าภูมิโรจนสกุล เป็นยังไงคุ้นกับความเป็นรัฐมนตรีหรือยัง
ก็ดีครับทำงานก็ต่อเนื่องแล้วก็ได้ทำงานในหลักๆนะหลากๆหลายมิติมากขึ้นนะครับก็
ครับ
จะเห็นว่าจะมีเรื่องของตัวธนารักษ์ตัวสสคแล้วก็ทางเรื่องเกี่ยวกับรัฐวิสาหกิจก็หลากหลายครับเรื่องของงาน
ผมถามอย่างที่ผมอยากจะรู้ก่อน คือนิด้าโพลเขาออกมาโดยรวมเนี่ยเหมือนคนไม่สนใจที่จะซื้อหวยเกษียณ และดูจะไม่เห็นด้วยแต่ผมดูแลเดี๋ยวจริงๆมันขัดกันบางอย่างอยู่นะ
ค่ะ
ในฐานะคนที่ผลักดันเรื่องนี้ในนามนโยบายพรรคเพื่อไทยและกำลัง ประชุมกองทุนการออมบอร์ดเนี่ยผ่านแล้วจะเร่งรัดให้เร็วขึ้นคิดเห็นยังไงกับโพลที่ออกมาฮะ
ค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยก็ต้อง มีโพลออกมาเนี่ยเราก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการบริหารประเทศเนี่ยเราไม่ได้บริหารตามโพลนะครับเราบริหารตามหลักการบริหารตามความถูกต้อง
อืม ครับ
แล้วก็บริหารตามประโยชน์ส่วนรวมของประเทศอันนั้นคือหัวใจสำคัญก่อนนะครับ
อืม อืม
แต่ถามว่าโพลมีประโยชน์ไหมในการที่เราจะมาปรับปรุงอะไรต่างๆคำตอบคือมี
อืม ครับ
นะครับเราก็ต้องเอาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโพลหรือความเห็นของประชาชนเนี่ยเข้ามาปรับปรุงให้โครงการนั้นดียิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามคุณสรยุทธ์ว่า
อืม
คิดอย่างไรนะครับก็ไม่มีผลต่อ
อืม
ลักษณะโครงการในกรอบรวมนะครับเพราะเราไม่ใช่บริหารประเทศโดยโพลแต่ถามว่ามีประโยชน์ในมิติของจะเอามา ขัดเกลาให้มันกลมกล่อมขึ้นไหมคำตอบคือใช่นะครับ
อืม
ทีนี้ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับเวลาเราดูโพลเนี่ยเราก็ต้องไปดูถึง
อืม
สิ่งที่ถาม
ครับ
กลุ่มเป้าหมายอะไรต่างๆนะครับก็จะเห็นว่าโจทย์หลักของ
อืม
โพลอันเนี้ยก็จะขึ้นว่าจะออมต้องซื้อหวยเกษียณ
อืม อืม
เท่านั้นอะไรประมาณนี้ผมจำคำพูดไม่ได้นะครับก็อาจจะ
อืม อืม
มีความคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับก็ท่านจะออมท่านสามารถออมได้โดยวิธีอื่นอาจจะออมโดยการเอาเงินไปฝากเอาเงินไปอะไรก็ได้นะครับแต่หวยเกษียณเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเป็นการที่จะไปผูกมัดว่าถ้าจะออมต้องซื้อหวยเกษียณอะไรต่างๆซึ่งมันก็อาจจะสะท้อนให้ว่าเกิดเนกาทีฟเกิดความเห็นในเชิงลบของประชาชนว่า
อืม อืม อืมอืม ครับ อืม
ถ้าฉันจะออมมันต้องซื้อหวยเกษียณเท่านั้นหรอนะครับมันก็จะเป็นมิติที่อาจจะคลาดเคลื่อนนะครับ
อืมหมายถึงการตั้งหัวข้อดูจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดอย่างนั้นเหรอ
แล้วก็เรื่อง ก็มีส่วนแล้วกันครับ
อืมอืม
แล้วก็ตัวกลุ่มเป้าหมายก็เพียงแค่1,000 กว่าคนนะครับก็เราไม่สามารถ
ครับ
judge ความเห็นของคนทั้งประเทศด้วย1,000 กว่าคนนี้นะครับก็
อืมอืม
อย่างที่เรียนฮะก็ไม่ได้มีผลต่อกรอบและแนวทางการเดินแต่มีผลที่จะทำให้การขัดเกลาอะไรต่างๆนั้นดียิ่งขึ้นครับ
อืม อ่ะคือผมดูอยู่บางอันนะรายละเอียดเป็นต้นว่า ส่วนหนึ่งบอกว่าประมาณ 35% ไม่ควรจะจำกัดวงเงินการซื้อหวยเกษียณไอ้เดือนละ 3,000 อะไรเงี้ยเป็นต้นนะ
ครับ
หรือกรณี ไม่เห็นด้วยกับการจำกัดเฉพาะกชกับผู้ประกันตนมาตรา 40 กับแรงงานนอกระบบควรจะเปิดกว้างกว่านั้น อ่ะอันนี้เป็นยังไง
ครับ 3,000 เราคงยืนนะครับเนื่องจากเป็นมิติของเราไม่อยากให้รายใหญ่เข้ามากว้านซื้อ
อืม อืม
นะครับแล้วเราก็ไม่อยากให้มีผลกระทบว่าคนซื้อกันเยอะจนเกินความจำเป็นนะครับก็มี2มิติในเรื่องของ
อืม อืม
3,000
คือ 3,000 ไม่อยากให้รายใหญ่เข้ามากว้านซื้อแล้วจะมาแย่งรางวัลถูกไหม
แต่ในส่วนของ ถูกต้องครับถ้าสมมติผมเป็นนักธุรกิจที่ไม่ได้อยู่ในระบบไม่ได้อยู่เป็นแรงงานในระบบอะไรต่างๆแล้วเป็นนักธุรกิจนอกระบบอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
มีให้ผมซื้อ100,000ผมก็ซื้อมีให้ผมซื้อ1,000,000ผมก็ซื้อ
อืม
นะครับเพราะว่าผลตอบแทนสูงกว่าเงินฝาก
เพราะเงินรางวัลมาจากเงินงบประมาณถูกไหมฮะ
เยอะเลย ใช่ครับใช่
เอออ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติไม่กันตรงสิ่งนี้ก็จะเห็นเศรษฐีเข้ามากว้านซื้อนะครับเราก็เลยกันตรง
อืม
3,000 นะครับ
อืมอืมอืม
ส่วนในมิติของ กลุ่มเป้าหมายนะครับอย่างที่เคยเรียนฮะกลุ่มที่มีความจำเป็นสูงสุดคือกลุ่มของแรงงานนอกระบบ
อืม ครับ
นะครับรวมถึงผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ซึ่ง
อืม
เขามีรายได้ฉวัดเฉวียนรายได้ไม่คงที่แล้วก็มีการออมที่น้อยแล้วก็มีแนวโน้มที่จะไปซื้อหวยใต้ดินเยอะ
ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยให้ความสำคัญกับกลุ่มนี้สูงสุดแต่ก็อย่างที่ได้เรียนเช่นเดียวกันครับว่าเฟสต่อๆไปที่จะรวมไปถึงแรงงานในระบบรวมถึงข้าราชการเนี่ย
อืม อืม
ก็จะตามมาครับ
อืม
แต่ขอเป็นเฟสต่อไปนะครับขอดูประสิทธิภาพดูผลความสำเร็จก่อนนะครับ
คือเอากลุ่มที่จำเป็นเร่งด่วนก่อนมองอย่างนั้น
ใช่ครับเป็นกลุ่มที่มีปัญหาด้านการออมซึ่งเราจะต้องเข้าไปโอบอุ้มครับ
ก็ 3,000 บอกเหตุผลแล้วไม่ต้องการให้คน
ค่ะ
เป็น
รายใหญ่
รายใหญ่เข้ามากว้านซื้อจะมาแย่งรางวัลแล้วไม่เกิดประโยชน์แล้วก็รวมถึงไอ้ตรงนี้เดี๋ยวจะมีเฟส2เฟส3ถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่และเรียนอีกนิดนึงครับ
คุณสิริกัญญาบอกว่า นี่เป็นอีกหนึ่งนโยบายที่แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลก่อนจะออกนโยบายไม่ศึกษาให้รอบคอบ
ครับ ก็ต้องคุยกันที่รายละเอียดแล้วกันนะครับผมคิดว่าโครงการนี้ถูกศึกษามาตั้งแต่ตอนพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งปี
อืม
62แล้วก็ศึกษามาตั้งแต่พรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งปี 66นะครับแล้วก็พอมาเป็นรัฐบาลผมก็ทำมันตั้งแต่วันแรกนะครับตอนเป็นเลขานุการรัฐมนตรีก็
ครับ อืม อืม ครับ
มีการเรียกประชุมมีการศึกษากันจนกลมกล่อมจนออกมาใช้เวลา
อืม
6-7 เดือนกว่าจะประกาศออกมาเป็นหลักเกณฑ์ที่เห็นพ้องกันด้วยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ
อืมอืม
ก็ผมคิดว่าหลักเกณฑ์ทุกอย่างถูกเปิดออกมาหมดแล้ว
อืม
นะครับ
อืม
เราศึกษามาอย่างดีแล้วเราก็ไม่ได้เดินไปทีละจุดเดินไปทีละจุดเราประกาศทีเดียวปุ้งออกมาทั้งหมดนะครับหลักเกณฑ์ทั้งหมดเงินรางวัลทั้งหมดกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดทุกอย่างถูกเปิดออกมาแล้วนะครับแล้วก็
อืม อืม
ก็ทุกอย่างกำลังเข้าสู่กระบวนการครับ
ครับ
ก็เรียนว่าศึกษามาอย่างดีครับใช้เวลาศึกษานานกว่าที่ทุกท่านทราบด้วยนะครับ
คือ อืม ไม่ใช่ทำไปคิดไป
ก็รายละเอียดทุกอย่างถูกเปิดออกมาหมดแล้ว นะครับไม่มีส่วนที่จะไปคิดเพิ่มไม่มีส่วนที่จะไปอาจจะมีไฟจูนเล็กน้อยหลังจากฟังความเห็นของพี่น้องประชาชนอะไรต่างๆครับ
จำได้ อืม อืมอืมอืมปรับแต่งเล็กน้อยหลังจากฟังความเห็นแต่ความจริงก็มานั่งคุยกับเราตอนแรกในที่ประชุมเสนอถึงขนาดออกมาทุกวันเลย5
ค่ะ
โมงเย็นตอนหลังดูมันจะมากไปสักหน่อยก็เลยเอาเป็นอาทิตย์ละครั้งทุกวันศุกร์หรรษาใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับศุกร์หรรษา 5 โมงเย็น
ศุกร์หรรษา5 โมงเย็น คุณศิริกัญญาบอกอีกเหมือนกันอันนี้เป็นเรื่องปกติผมเอาฝ่ายค้านมาถาม รัฐบาลอาจจะสื่อสารน้อยเกินไปประชาสัมพันธ์เนี่ย
ครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณศิริกัญญานะครับแล้วก็น้อมรับนะครับว่าเราอาจจะสื่อสารน้อยเกินไปก็เป็นสิ่งที่เราต้องไปปรับปรุงครับก็มีการวางแผนไว้ว่าจะต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะจะพยายามรีบก็คือต้องทำคลิปเผยแพร่เป็น4ภาษาอย่างที่ตอนนั้นพรรคเพื่อไทยเคยทำนะครับเป็น4ภาษา4ภาคในการเผยแพร่แล้วก็จะมีการลงพื้นที่ใน4 ภาคนะครับก็ผมกอช.แล้วก็สำนักงานสลากก็จะลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเพราะต้องเรียนอย่างนี้ครับ
อืม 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 ครับ อืม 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 อืม
การที่เราใช้คำว่าหวย
ครับ
ถ้าไม่อธิบายดีๆมี negative มีความเห็นเชิงลบอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องอธิบายให้ดีๆว่า อันนี้มันคือหวยที่ดีนะอันนี้มันคือหวยที่
อืม
ลองคุยกันก็ยังไม่เห็นข้อเสียเลยว่ามีอะไรจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครที่สามารถ address ข้อเสียของมันได้นะครับก็ยังมีแต่มุมที่บวกอยู่แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากนักวิชาการได้รับการตอบรับที่ดีจากพรรคการเมือง
อืม อืม ครับ
ได้รับการตอบรับที่ดีกับภาคประชาสังคม
อืม
สิ่งที่ขาดอยู่ที่เราต้องสื่อสารที่ตามที่คุณศิริกัญญาว่าก็ถูกครับ
อืม
กับพี่น้องประชาชนที่เป็นรากหญ้ากับพี่น้องประชาชนที่เป็น แรงงานนอกระบบจริงๆเนี่ยเราอาจจะยังลงไปไม่ถึงทำให้เขามีความเห็นว่านี่มันหวยเสร็จมันก็อาจจะไม่ดีโดยที่ยังไม่ได้เข้าใจว่าหวยนี่คือหวยแบบไหนนะครับเป็นหวยที่เงินไม่หายซื้อยังไงก็เงินไม่หายทุกบาททุกสตางค์เก็บเป็นเงินออมนะครับ
อืม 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 อืม
ครับ
จริงจริงๆก็ใช้ชื่อ
เสริมอีกนิดนึงครับ เสริม
หวยออมเงินก็ได้เนอะ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นคำบวกคำลบมาใส่ด้วยกันหวยออมเงินเกษียณ
มันจะยาวไปนิดนึงตอนแรกจะใช้คำว่าสลากเกษียณก็อาจจะไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับก็เลยคิดเป็นใช้หวยเกษียณซึ่งเป็นนิคเนมนะครับ
อืม อืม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 
เรียนคุณสรยุทธ์อีกเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับก็วันนั้นอาจจะยังพูดไม่ครบนิดนึงนะฮะที่ผมไปออกรายการ
ว่า อืม ครับ
หวยเกษียณเนี่ยประชาชนจะได้3เด้งเลย
อืม
1 คือได้เงินออมนะ
อืม
อืม
ทุกบาททุกสตางค์ไม่หายทุกบาททุกสตางค์กลายเป็นเงินออม
ครับ
2คือได้ลุ้นรางวัลทุกวันศุกร์นะครับและ3อันนี้ที่วันนั้นไม่ได้พูดไปก็คือว่าเงินเนี่ยจะถูกบริหารจัดการโดย
อืม ครับ
กอชนะครับเป็นไปลงทุนในกองทุนรวมอะไรต่างๆที่มีความเสี่ยงต่ำพวก
อืม อืม
Money Market Fund อะไรๆต่างๆเนี่ย
อืม
และผลตอบแทนของการลงทุนของกอชเนี่ยก็จะไปเข้าบัญชีของคนนั้นๆด้วย
อืม
นั่นหมายถึงว่านายเผ่าภูมิเนี่ยซื้อเนี่ยนายเผ่าภูมิได้ลุ้นนาย
อืม
อืม
เผ่าภูมิได้ออมและนายเผ่าภูมิยังได้ผลตอบแทนจากเงินที่เอาไปบริหารจัดการด้วยก็ 2% 1% อะไรว่าไปครับ
ครับ อ่า ครับครับอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ฝ่ายค้านถามก็คือว่าเรื่องกองทุนการออมแห่งชาติเอาไปบริหารจัดการ มั่นใจได้ยังไงว่าจะมั่นคงปลอดภัย
พวกกองทุนต่างๆเหล่านี้มีการบริหารจัดการที่มั่นคงปลอดภัยอยู่แล้วนะครับถ้าถามเรื่องความมั่นคงปลอดภัยนะแต่ถ้าถามเรื่องความเสี่ยงของการลงทุนว่าไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงอันนี้ว่ากันนะครับบางกองทุนไปลงทุนที่เสี่ยงเกินไป
อืม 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 ใช่ฮะ เออ
ไม่ได้เสี่ยงเกินไปหรอกแต่ก็มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นมันมีผลตอบแทนในเชิงลบนะครับ
อืม
อันเนี้ยก็ได้มีการคุยกันตอนแรกคุยกับทางกอชว่าเราจะเปิด option ให้ไอคนที่มาซื้อหวยแล้วมีบัญชีเนี่ยเลือกไหมว่าจะเลือกความเสี่ยงว่าจะเป็นกองทุน1
โอ้
2 3แล้วแต่ความเสี่ยงแล้วแต่ความชอบว่าอยากเสี่ยงขนาดไหนถ้าเสี่ยงลึกก็ไปกองทุนหุ้นไม่เสี่ยงก็มา
เออ เออ
Money Market Fund นะครับ
เออเออ
แต่ก็ได้ข้อสรุปว่าไม่เปิดครับเพราะว่าถือว่าเป็นเงินสำหรับการออมของพี่น้องประชาชนก็จะไปสู่การออมที่
อืม
safe ที่สุดคือพวก Money Market Fund
อ๋อพูดง่ายๆก็คือพวก
แต่ผลตอบแทนจะต่ำนะครับแต่ผลตอบแทนจะต่ำ
พันธบัตรเงินฝากประมาณนั้นถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับบอนด์ต่างๆนะครับ
อ่า
ก็จะมีผลตอบแทนที่ต่ำแต่ก็มีความมั่นคงปลอดภัยสูงที่สุดแล้วครับ
อ่า อ่าคือถ้าเสี่ยงสูงหน่อยผลตอบแทนก็จะสูงแต่
ในตลาด
ค่ะ
อันนั้นไม่เลือก
ไม่เลือกและไม่มีให้เลือกด้วยครับ
อืมอืม
ครับ
ก็ใช้เสี่ยงต่ำหรือไม่เสี่ยงแล้วผลตอบแทนพอประมาณถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับเพราะว่าเราเห็นว่าผลตอบแทนที่ประชาชนจะได้คือเงินรางวัลเป็นหลักนะครับอันนี้คือส่วนที่มาเอาชนะเงินเฟ้อ
อ่า อืม
แล้วก็เป็นผลตอบแทนที่
อืม
ได้งอกเงยขึ้นไปเป็นต่อยอดขึ้นไปนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นสมมติ
เพราะฉะนั้นก็ครับ
ผมซื้อไปทั้งหมด200,000เมื่อถึงอายุ60ผมได้เงินก็ต้อง200,000พร้อมกับผลตอบแทนจากการลงทุนไอ้ที่ว่านี้ถูกไหม
ถูกต้อง ถูกต้องครับถูกต้อง
ซึ่งอาจจะเป็น250,000 210,000ผมยกเป็นตัวอย่างสมมตินะประมาณอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ครับเยอะกว่านั้นเยอะครับเพราะมันทบไปเรื่อยๆมันใช้เวลานานนะครับ
อืมอืม
ก็แล้วแต่ผลตอบแทนตรงนั้นว่าจะได้เท่าไหร่แต่ก็อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจครับในความเสี่ยงที่ต่ำที่สุด
อืม พอมีการคำนวณบ้างไหมตอนนั้นที่คิดถ้าเกิดไปเสี่ยงสูงหน่อยนะเหมือนกับเราซื้อ IPF เมื่อก่อนน่ะ
ค่ะ
ถ้ากองทุนหุ้นมันก็จะเสี่ยงหน่อยแต่ว่าเสี่ยงก็คือราคามันจะลดแต่ถ้ากำไรก็กำไรเยอะเลยหรือแต่เอาแบบ safe safe
ค่ะ
พวกพันธบัตรพวกหุ้นกู้ พวกเงินฝากพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยได้คำนวณบ้างไหมว่าผลตอบแทนสักเท่าไหร่
เอา safe ดีกว่านะครับเอาเราเลือกแบบทางที่ safe ที่สุดเราไม่ได้ ตอนแรกว่าจะเปิดช่องสำหรับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงแต่ก็ในที่สุดแล้วก็ตัดสินใจมาเป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำดีกว่านะครับ
อืม อืม ครับ อ่า ฮะ
ก็ถ้าสมมติ save ตั้งแต่วัน อายุ20อายุ 30แล้วกันสมมติอายุ 30จนถึง60เนี่ย
อืม อืม อืม30 ปี
สมมติซื้อเต็มไปทุกงวดแล้วก็มีอันนี้คือไม่ได้รางวัลเลยนะไม่ถูกรางวัลเลย
อืม เออ
แล้วก็มีผลตอบแทนจาก ตัวที่เอาไปลงทุนอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
ก็เมื่ออายุ60ก็จะมีเงินเป็น2ล้านกว่า3ล้าน2ล้านกว่าครับ
อืมอืมอืม
ก็ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าพึงพอใจครับนี่ยังไม่รวมรางวัลเลยที่ตลอด30ปียังไม่ถูกสักงวดเลยซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ
อ่า อืม อืม เพราะมันมีรางวัลใหญ่5รางวัลต่อสัปดาห์รางวัลละล้านรางวัลเล็ก 1,000 บาทหมื่นรางวัล
ใช่ครับ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วแม้กระทั่งคนที่ใบที่ถูกรางวัล50 บาทใบนั้นก็ยัง50 บาทก็ยังอยู่
ถูกต้องครับเงินต้นไม่หายเงินต้นไม่ว่าคุณจะถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัลก็ถูกเก็บไปในบัญชีส่วนตัวของคุณครับ
อ่ กชจะเร่งรัดเห็นคุณเผ่าภูมิบอกจะเร่งเข้าครม.เดิมคิดว่าปลายปีหน้าจะล่นเข้ามาเป็นไตรมาสแรกของปีหน้าใช่ไหมฮะ
ไม่ถึงปลายปีหน้าอยู่แล้วฮะ
อืม
น่าจะประมาณต้น ไตรมาสแรกของปีหน้าก็น่าจะได้เห็นครับ
อืม
ก็เรียนความคืบหน้าอย่างนี้ครับตอนแรกก็จะเข้าครม.วันที่2กรกฎาคมนะครับแต่เนื่องจากเป็นครม.สัญจรซึ่ง
อืม อืม
จะเป็นประเพณีว่าเรื่องหนักๆเรื่องไม่ใช่เรื่องหนักๆเรื่องที่มันมีสาระสำคัญเยอะๆเนี่ยก็อาจจะไม่เอาเข้านะครับ
อืม
ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะเข้าครม.วันพรุ่งนี้ครับ
อืมอืมอืมอ่ะแล้วก็จะไป เขียนกฎหมายตามขั้นตอนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับก็ต้องไปแก้พรบกอชต่อไป
อืมอืมอืม มันจะไม่ได้ก่อนดิจิทัลวอลเล็ตใช่ไหม
มีความเป็นไปได้แต่สัญญาไว้ที่ quarter 1แล้วกัน quarter 1 quarter 2ของปีหน้าแล้วกันนะครับสัญญาไกลๆไว้ก่อนแต่จะพยายามทำให้เร็วนะครับ
อืม อืม ไม่ที่ผมถามนี่
เดี๋ยวกลายเป็นสัญญาสั้นๆแล้วเดี๋ยวทำไม่ได้
อ่า คืออาจจะเร็วกว่า quarter หนึ่งของปีหน้าก็ได้
<laughs> ครับเป็นไปได้
อ่ แต่วางกรอบเอาไว้คือ quarter หนึ่งของปีหน้าคือ3 เดือนแรกของปีหน้าน่าจะเริ่มได้ขายไอ้สลากหวยเกษียณที่ว่านี้อันที่ผมถามผมแซว
ครับ
อันเนื่องมาจากประเด็นที่ฝ่ายเขาก็ทำงานใช่ไหมเขาก็ตรวจสอบแล้วก็เอามาถามต่อทางฝั่งนี้ว่ายังไงเดี๋ยวจะต้องมีอะไรคืบหน้า
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกไป มุมเรื่องหวยเกษียณท่านผู้ชมคิดยังไงเหรอ มันก็มีเหตุนะมีมุมนะไอ้3,000เนี่ยเราก็ลืมนึกไปน้อง
ก็เพื่อป้องกันไม่ให้รายใหญ่มากว้านซื้อไปไงคะ
ใช่ไหมมันมาแย่งเงินรางวัลนะ
<laughs> แล้วก็ไม่อยากให้ซื้อเยอะจนเกินไปด้วย 3,000 นี่กำลังเหมาะเอาไปออมต่อเดือนใช่ไหมคะ
ถ้า30 ปีจะได้เงินประมาณ2 ล้านกว่า
ใช่ใช่ถ้าซื้อตั้งแต่อายุ
ถ้าซื้อเต็มแม็ก
30 ไปจนถึงอายุ 60 แบบไม่ถูกรางวัลเลยนะคะซื้อเต็มแม็กซ์เนี่ย 60 ก็คือได้ 2 ล้านกว่ามาบวกกับเงินปันผล
ซึ่งชีวิตนี่มันควรจะถูกใช่ไหม
มันต้องผูกบ้าง
มันต้องมีบ้าง
30 ปีไม่ถูกเลยเหรอคะ มันต้องถูกรางวัลละพันอะไรเงี้ยเอ้ยรางวัลละหมื่น
คืออย่างสลากออมสินยังมีเลยนะ
<laughs> แต่ก็ถูกยากมากเหมือนกันออมสิน
เอาน้องมันสลากออมสินมันมีรันเลขมันยังไงมันก็ถูกเลขท้าย
ไม่เคยถูกเลยกี่ปีมาแล้ว
น้องซื้อจำนวนให้มันได้จำนวนหนึ่งให้มันได้เลขท้ายครบอ่ะ
โอ้ยตอนนี้ได้เดือนละ300 บาทค่ะ
ก็เรียกว่าได้ไหม ฮะ
ได้เดือนละ300
หรือยังไง
ค่ะ
ท่านผู้ชมไหน
อ๋อนี่คุณผู้ชมบอกว่าตังค์ไม่มีแล้วจะออมได้ไงจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ
โถต้องถามตัวเองนี่ด้วยความเคารพนะเอาเงินที่ไหนซื้อหวยใต้ดิน ก็เงินนั่นแหละ
ก็เงินก้อนเดียวกันนั่นแหละที่เอาไว้ซื้อหวยก็เอามาซื้ออันนี้
ความท้าทายของอันนี้อยู่อันเดียวคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
ทำไงให้มันลุ้นสนุกกว่าหวยใต้ดิน เอ๊ะหวยใต้ดินเขาเล่นกันยังไงนะ
มันมีบนล่างมีโต๊ด
แล้วบาทนึงได้เท่าไหร่นะ
บาทหนึ่งได้พันกว่าไหมคะ เอ้ยบาทหนึ่งได้เท่าไหร่ร้อยถามน้องแอล
บาทละ100ป่ะ
ร้อยใช่ค่ะเพราะถ้าถูก
ถ้า2 ตัวหรือ 80 90
10 บาทได้ประมาณพันกว่า
มีค่าน้ำอะไรยังไงอีกอ่ะพี่ก็งงไปหมดเลย
ใช่ใช่มันจะหัก
ไม่มีความรู้เลยนะ ถ้า3ตัว500เหรอ ถ้าโต๊ด100
มันมี3ตัวตรง3ตัวโต๊ดด้วย
อะไร ให้ถามน้องไบร์ทอ๋อน้องไบร์ทรู้เขาบอก
หลังๆใบไม่รู้แล้ว
ฮะ ความจำสั้นเหรอ
หลังๆใบไม่รู้แล้ว
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ถามว่าเอาเงินที่ไหนมาซื้อ ก็ไอ้เงินที่ซื้อหวยใต้ดินนั่นแหละ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่า 3,000 นี่คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องซื้อ 3,000 นะคะคือซื้อต่ำกว่า 3,000 ได้
แล้ว 3,000 ต่อเดือนไม่ใช่ต่องวด
ใช่
หารเฉลี่ยเนี่ยงวดหนึ่งถ้าซื้อเฉลี่ยทุกงวดเท่าๆกัน งวดละไม่เกิน750 บาท
ใช่หรือคุณผู้ชมจะซื้อมันใบละ50
50 บาท
ใช่จะซื้อ50 บาทซื้อ100ก็ได้
ผมถึงไม่เข้าใจว่าทำไม ถึงออกมาบอกไม่สนใจถึง 46% ไม่ค่อยสนใจถึง 63% โอ้โหมีคนจำนวนหนึ่งเป็นอย่างนี้แต่ข้อ2อย่างที่บอกที่นิด้าโพลออกมามันขัดกันในตัว
ใช่ค่ะ คือข้อที่2เนี่ยความเห็นต่อโครงการหวยเกษียณ ถ้าไปดูเนี่ยอันดับ1ที่บอกว่า 30.33% ที่บอกว่าไม่เห็นด้วยเลย เพราะเป็นการมอมเมาค่ะ แต่ถ้ามาดูอันดับ2กับอันดับ3เนี่ย 26.34 เห็นด้วยมาก 25.80 ค่อนข้างเห็นด้วย 2 อันนี้บวกกันเนี่ยมันเกิน 50% แล้วอะค่ะ
52% น่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม ซึ่งมันจะขัดแย้งกับข้อแรก
เพราะข้อแรกเนี่ยกลายเป็นกลุ่มที่ไม่สนใจเนี่ยเอามาบวกกันคือไม่สนใจกับไม่ค่อยสนใจมัน 63.36%
คือมันขัดกัน
มันขัดกันกับข้อที่2ที่ถามความเห็นใช่ไหมคะ
แล้วคือเนื่องจากเรารับฟังความเห็นเรื่องนี้นะเฉพาะเรื่องหวยเกษียณ อย่างที่บอกขนาดพรรคการเมืองเขายังแย่งกันเคลมเลยว่าของใคร ใช่ไหม
อ่ะ ค่ะ
อย่าง TDRI ก่อนหน้านี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าค้านทุกเรื่องของรัฐบาลนี้
ค่ะ
เรื่องนี้ยังสนับสนุนเลย
ใช่เพราะมันเป็นการส่งเสริมการออม เขามองเป็นเรื่องการออมใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องงบประมาณที่ปกติรัฐบาลต้องไปอุดหนุนวัยเกษียณน่ะคนสูงอายุจำนวนมากถ้ามาใช้วิธีการนี้มันทำให้รัฐบาลเอาไปอุดหนุนน้อยลง
ลดภาระตรงนั้น
ลดภาระรัฐบาล
และอันนี้มันก็ไม่ได้ไปยกเลิกกองทุนเบี้ยผู้สูงอายุ
ก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็เลยมีความแปลกใจไงอย่างที่บอก แต่มันอาจจะไม่เห็นด้วยบางส่วนเรื่องกรณีรายละเอียดหรือยังไง
อ๋อ ใช่คุณผู้ชมบอกว่าอาจจะไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันไม่ได้ซื้อได้ทุกคนไงก็เลยไม่สนใจฉันซื้อไม่ได้ไงคะ <laughs> ใช่ไหมคุณผู้ชมบอกก็ฉันไม่ได้อยู่ในข่ายที่ฉันจะซื้อได้ฉันเลยไม่ได้สนใจ ว่ามันอะไรยังไงหรือเปล่าคะเนี่ยคุณผู้ชมบอกมา
หรือยังไง ฮะ
เพราะว่าเฟสแรกเนี่ยเขาทำเป็นเฟส
อ๋ออาจจะไปถามข้าราชการลูกจ้างระบบประกันสังคมก็ร่วมไม่ได้ก็เลยไม่สนใจ
ใช่เพราะว่าเฟสแรกเนี่ย
แต่ถามว่าอยากได้ไหมอยาก
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
หรือยังไง
ต้องรอเฟส2เฟส3นะคะ
ไหน วันนี้มีความเคลื่อนไหวหลายเรื่องเลยไปทีละเรื่อง